สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาลาบหมู ซุปเห็ดซุปเห็ดเผิ้งหวานนั่นแหละ เออลาบลาบไปแล้วก็สิไปเก็บเห็ดกลับมาสิกิน กลับมาสิได้กินเลยเด้เดี๋ยวมันสิหิวแห้งสิมันสิโมโหเนาะ <laughs> เบิ่งจะให้เบิ่งอัน นี่เห็ด เห็ดที่ตากไว้ มา เห็ดที่ตากไว้ เอฟ ซี ผู้ใดใกล้ๆมาเอาเด้อจ้าเด้อเอาไปกินแบ่งไปกินหลายโพด หั่นหมูกันจ้าทีนี้ หั่นแล้วก็สิบด ตอนน้อยๆเพราะเครื่องบดมันบ่เครื่องใหญ่ แต่สิบดบักอันข้าวคั่วก่อน โอ้หนัง อันนั้นที่ต้มหนังหมูเด้ หนังหมูก็สิหั่นจ้า เอาไปถามพี่ย่าพี่ย่าไปหาหมูอยู่ แล้วก็สิไปเก็บเห็ดต่อเด้อค่ะ เอาหั่นหั่นออกก่อนนะ วันนี้ก็สิบดข้าวคั่วก่อนเด้อจ้าสิบดอัน ห้าสิบดหมู ข้าวคั่วข้าวคั่วแล้วร้อนๆเนาะ เอาบดข้าวคั่วแล้วจ้าเดี๋ยวก็สิบดหมูต่อ ใส่กระปุก เคี่ยวกิน หมูบดเรียบร้อยแล้วมันนี้ก็สิหั่นหั่นหนังหมูจ้ะ หั่นกันเลยจ้ะ ถ้าคนนี่สิเป็นคนที่แบบว่า มักกินมักเอาห้างคนสิใส่แต่หนังเนาะ แต่ก่อนสิใส่มันมันพร้อมเลย มักกินมันมันมันจั่งแซ่บ โอ้ มันหนาโพด หั่นแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ หั่นหนังหมูเรียบร้อยแล้วตอนนี้ มันนี่ก็สิคั่วเนื้อหมูเลย มันก็จะหม้อที่ต้มมัน ต้มหนังหมูนี่แหละคั่วเลย มันก็สิได้นัวๆตึงกันเด้ โอ้มันจะบ่เป็น เด้อ น้ำหลายโพดแล้วมันจะเป็นแกง โอเค ได้ละ เดี๋ยวสิพาออกไปเก็บบักอันใบบักกูดเก็บบักพริกมาเป็นลูกโดด โอ้กอใหญ่โพด ขัวหมูไว้แล้วกันเด้อจ้า หมูสุกแล้วมันก็ใส่หนังหมูลงไปร่วนใส่กัน แต่บ่ใส่ตับเด้อพี่น้องบ่มีตับบ่ได้ไปซื้อเนาะ หยุดงานมาได้ยังใส่ไปห้างด้วยบ่ไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อนร่วมงานสิว่าโอ๊ยเธอว่าเธอหยุดงานเธอก็ยังมาหาเธอก็ยังมาที่ทำงานอยู่เนาะจังซี้นะเพราะว่าตอนนี้เฮ็ดงานอยู่ห้างไง มันนี่ก็สุกแล้วพร้อมปรุงเดี๋ยวสิพาเอาไปเก็บใบบักกูดกับบักพริกเด้อจ้ะ โอ้ยหนาวเหรอเบิ่ง ผักเกษตรนี่มันสิตายแล้วนี่ เป็นดอกคันเอาเข้าบ้านเดี๋ยวคันมีเวลาอยู่ไปเก็บแต่เห็ด นี่แต่ว่าผักเกษตรตายบ่เป็นหยังแต่ต้นบักกูดห้ามตาย เพราะต้นบักกูดนี่มันหายากเด้ ไปซื้อก็บ่หอมคือจั่งมันอยู่ต้นเออเก็บ น้ำ เดี๋ยวนี่ละ อาทิตย์นี้ล่ะจะมันเข้าบ้าน ไปเคลียร์ในบ้านก่อน อ่ะแบบกูดพอแล้วจ้ะนี่ ทีนี้ก็ไปเก็บบักพริก บักพริกก็สิเดมือไปเก็บเลยบ่ข้ามหัวไปทางนั้น ทางพู้น มันอยู่ฝั่งบ้านปลูกบักพริกนะเพราะว่า ปลูกฝั่งบ้านเจ้าของบ่ได้ เพราะบ้านเจ้าของมันมีหมาตัวใหญ่ แต่ก็เดมือข้ามหัวไปได้อยู่อ่ะสิพาไปเบิ่ง พริกดกดกเห็นบ่ สิได้เก็บอีกรอบนึงก็สิลกต้นมันถิ่มหมด ดึงออกจั่งซี้ละพี่น้อง จั่งใดก็สิอั่นได้ลกมันถิ่มอยู่แล้ว อึบ ยื้อเอา มือบ่ยาวมือบ่ถึง เอ้า บักพริกเหลือหลายบ่น่ะ เหลือหลายเหลือหลาย สิได้เก็บอีกอยู่ พุ่นป่าบักเขือทางพุ่น ทางนั้นคือป่าผักกาดหินเดี๋ยวสิไป ไปเก็บมากินกับอันลาบอยู่ ไปบักพริกกับพ่อเราจะลูกโดดหลายๆมันเผ็ด ว่าได้สุดรอพี่ติ้มกับพี่แต่ลาตื่นไป ฮะ ให้ปลุกพี่ติ้มได้ไปแล้วไป สวัสดีครับก่อนเร็วๆ นั่งลง วันเหยียดขี้ข้านข้านหลายเนาะนั่งลง นั่ง นั่งลง นอนลงพร้อม แม่บอกให้นอนลง เอ้ย บักหลาคือหูแท้ แต่แม่เอาขนมให้กินเด้อ ผักก็สิมีผักชี ผักชีงามงามพี่น้องในสวน มักนาวใบมะกรูด เดี๋ยวหั่น หั่น หั่น หั่นใบมะกรูดก่อน แป๊บนึง เอาใบมะกรูดใส่เลยอะไรดิ ใส่แบบใบมะกรูดก่อน เดี๋ยวสิหั่นผักชี สกายจะกินยังลูก ไปปลุกพี่ติ้มกับพี่แต่ล่าด้วยป่ะเร็ว ไปดูซิพี่ติ้มพี่แต่ล่าตื่นยัง มันก็สิปรุงเลยเด้ เดี๋ยว อันนี้น้ำน้ำปลาตับปลาหมึกเด้อพี่น้อง น้องเขาซื้อมาเป็นแกลลอนบักใหญ่เขากินบ่ทันเขาก็เลยให้ใส่ขวดมาให้ ก็เลยบ่ได้ไปซื้อซ้ำมาปรุงกันเลยค่ะทีนี้ ใส่หยังก่อน ใส่ผงชูรสแป้งนัวก่อนเนาะอุ้ยคือหลายแท้ ใส่น้ำปลา ลาบหมูนี่ ลาบหมูนี่คนจะใส่แต่น้ำปลากับกับผงชูรสเท่านั้นเด้ ก็สูตรไผสูตรมันเนาะ การเฮ็ดกับข้าวมันก็บ่มีสูตรตายตัวเนาะ แซ่บไผแซ่บมันมักไผมักมัน อันนี้ก็คือบักพริกมักกินเผ็ดก็ใส่หลาย มักกินบ่เผ็ดก็บ่ใส่หลาย แต่ส่วนตัวน่ะเป็นคนมักกินเผ็ด ข้าวคั่วหอมๆคั่วฮอดแต่แล้ว นะจ๊ะ มักนาวค่ะ เป็นคนที่มักกินอาหารค่อนข้างรสจัด มักก็คือเผ็ดกับส้มนี่มักมักก่อนเลยเด้ เนี่ยหรอกมัก มักไผมักมันเนาะ นี่ ใส่เปียงมานำ คนเลยเด็ดจ้ะบัดนี้ โอ้สีมันคือบ่แดงเนาะ สีมันบ่แดงแห้งแสดงว่ามันบ่เผ็ด มันต้องใส่พริกอีก มันน่าสิเผ็ด เปลี่ยนเอา เนี่ยมันต้องสิเผ็ด ใส่ลูกโดด ใส่ลูกโดดเข้าไปค่ะ เป็นหยังคือเป็นคนแบบว่าเฮ็ดกับข้าวบ่ซิมว่ะ มักซิมยามเฮ็ดกับข้าวกินโลดนะ อันนี้ใส่ผักหอมไปเลย แต่หูอยู่ว่ามันสิลวกเพราะมันยังร้อนอยู่ก็ใส่ไปโลดมันฝ่าวมันเมียงดอก ทำให้เรากินเองไม่ได้ทำให้ขาย แม่นบ่ โอ้สีสันก็สวยแล้วเด้อพี่น้อง ได้แล้ว กลับมาเอ้า อันนั้นมันคือบ่ติด ทำไมมันไม่ติดนะ เอ้าไม่ได้มาลักถอดปลั๊กกัน ปลั๊กอันนี้โอ้ยแม่ล่ะน้องคนมาหาถอดปลั๊กกันมันก็บ่ติดตัว เบิ่งพี่น้อง ตาแซ่บบ่ อืม น่ะ มันกินข้าวนำกันเด้อพุ่นละตอนเที่ยงออกจากป่าเฮ็ดจั่งสิกิน